ขอถวายความเคารพแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว ขอเจริญพรญาติธรรม ทุกคนทุกท่าน ใน โอกาสบัดนี้ พระอาจารย์ก็มีโอกาส ได้มา ไลฟ์สด ใน เฟซบุ๊ก เพื่อที่จะบรรยายธรรม ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายธรรมในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ความทุกข์ของชีวิต ของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมมีทุกข์ติดตามมา ด้วยกันทั้งนั้น ความทุกข์ทั้งหลาย มีอะไรบ้าง ที่เป็นหลักๆ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน มีดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์เป็นความจริงประการหนึ่งที่ชีวิตทุกชีวิตต้องประสบไม่มากก็น้อย ความทุกข์ที่กล่าวมานี้มีอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความแห้งใจหรือความโศก ความพิไรรำพันจนน้ำตานองหน้า ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ความพลัดพรากจากบุคคล หรือสิ่งของอันเป็นที่รัก ความประสบกับบุคคลหรือ สิ่งของอันเป็นที่ไม่พึงพอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ในสิ่งที่เราหมาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นความทุกข์ที่บุคคลต้องประสบทั้งสิ้น เมื่อกล่าวโดยสรุปความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ด้วยตัณหาอุปาทานนั่นเองเป็นตัวทุกข์อันยิ่งใหญ่ นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสเอาไว้ให้เรา กำหนดรู้ ว่า ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเรานี้มันเป็นความทุกข์ที่จริงแท้ ไม่ใช่เป็นความทุกข์ที่เล่นๆมันเป็นความจริงไม่ใช่เรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องหลอก พระพุทธเจ้าให้เรากำหนดรู้ให้เราเห็นทุกข์ เห็นทุกข์เพื่ออะไร เห็นทุกข์เพื่อให้เรารู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความเป็นจริง ว่าการเกิดมานั้นมันมีความทุกข์ ติดตามมาด้วย ทุกขณะ ทุกรูปทุกนาม ดังที่เราประสบกันอยู่ จริงหรือไม่จริงให้เราพิจารณาดูว่า ความแก่ เป็นทุกข์ไหม นะ ความแก่ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย จากวัยหนุ่มวัยสาวเดินแข็งแรงดีพอเข้าวัยชราเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมหรือบางทีก็เดินไม่ได้ซะแล้ว นะหนุ่มสาวแข็งแรงดีพอเข้าวัยชราหกหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ โรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้าต่างๆนานาเป็นทุกข์ไหม นะ ความเกิดเป็นทุกข์สิ่งที่ตามมากับการเกิดก็คือความแก่ ความเจ็บ นะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาที่มาเยือนหาเราอยู่ทุกขณะ เป็นทุกข์ไหมอย่างเช่นทุกวันนี้นะโรคโควิดกำลังรุนแรงเลย เป็นทุกข์ไหมดิ้นรนหาวัคซีนการฉีดวัคซีนการกลัวกัน นะระแวงกันป้องกัน นะ สารพัดวิธีน็อกดาวน์จนจะไม่มีจะกินอยู่แล้วเป็นทุกข์ไหม ไหนจะโรคต่างๆที่ตามมาอยู่ ภายในกายในใจของเราอยู่แล้ว ความวิตกกังวลความเครียดโรคในหัวโรคในหูโรคในตา โรคในท้อง โรคความดันเบาหวานไขมันต่างๆนานาที่เกิดขึ้น มันล้วนแต่จะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้น ตามมากับความเกิดที่เราเกิดมาทางนั้น เพราะฉะนั้น ให้เราพิจารณาถึงความจริงว่ามันเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์ นะเพื่อให้เราได้กำหนดรู้ เมื่อเรากำหนดรู้ จนสติปัญญาของเราเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาเอง นะอันนี้คืออริยสัจสี่ข้อที่หนึ่ง นะความทุกข์ที่กล่าวมานี้ มัน มีหลายประการ ความทุกข์ที่เกิดจากความตาย นะความทุกข์ที่เกิดจากความ โศกใจเศร้าใจแห้งใจ อกหักหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อมนี่ความพิไรลำพันธ์ความจนน้ำตานองหน้าความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจความคับแค้นกาย ความพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของอันเป็นที่รัก ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ในสิ่งนั้น ล้วนแต่เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น นะ สรุปแล้วก็คือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าในรูปธรรมนามธรรมยึดมั่นว่าเป็นตัวกูเป็นของกูนั่นเอง มันเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น อันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตมนุษย์ นะนี่คือ คำสั่งสอนของพระเจ้า ให้เราพิจารณาให้เห็นถึง ความทุกข์ ที่เรามีอยู่โดยปกติแล้วเนี่ยความทุกข์มันมีอยู่ทุกคนอยู่แล้วนะไม่ว่าจะหิวก็เป็นทุกข์กระหายน้ำก็เป็นทุกข์ปวดท้องอึปวดท้องฉี่ก็เป็นทุกข์หรือใครไม่เป็นทุกข์บ้างนะ ทุกคนมีความทุกข์เกิดขึ้นทุกวัน ที่เราแสวงหาดิ้นรนอยู่นี้ก็เพื่อที่จะดับทุกข์หรือว่าบรรเทาทุกข์ให้มันเบาบางลงแต่ มันเป็นเพียงแค่ บรรเทาให้เบาบางลงเท่านั้นมันไม่ใช่ ดับทุกข์ให้หมดไป เช่นเราหิว เราก็กินเพื่อบรรเทาความหิวเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็หิวอีกแล้ว นะเรากระหายน้ำเราก็ดื่มเดี๋ยวมันก็หิวอีกแล้ว เราปวดท้องเราก็ไปถ่าย เดี๋ยวมันก็ปวดใหม่อีกแล้ว นี่คือการบรรเทาทุกข์ไปได้วันหนึ่งขณะหนึ่ง มันไม่ใช่ ความดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง แต่เป้าหมายของพระพุทธเจ้าให้เรากำหนดรู้ทุกข์ ให้เห็นทุกข์ เกิดความชัดเจนความเข้าใจ ในความที่เราเกิดมาแล้วมีทุกข์นั้น ก็เพื่อที่จะให้เราเข้าไปหาสาเหตุแห่งทุกข์ เพื่อ ที่จะดับความทุกข์ ได้อย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นแล้วความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น เราจะต้องเป็นผู้ กำหนดรู้ให้เห็นอย่างชัดเจน เช่น ถ้าเราหิวข้าวเราก็กำหนดรู้ว่าหิวข้าวหนอทุกหนอ หิวข้าวหนอทุกหนอหิวข้าวหนอทุกหนอ ปวดท้องก็ปวดท้องหนอทุกหนอปวดท้องหนอทุกหนอ หิวน้ำก็ หิวน้ำหนอทุกหนอหิวน้ำหนอทุกหนอ ถ้านั่งกรรมฐานแล้วรู้สึกปวดเข่าก็กำหนดรู้ว่าปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอ เราจะได้เห็นทุกข์ไม่ใช่ว่าเราไปกำหนดว่า ปวดหนอปวดหนอปวดหนออย่างเดียวอันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเห็นทุกข์ จนเป็น ผู้ที่ สัมผัสความทุกข์ ได้อย่างแท้จริงเรียกว่ายังไม่เข้าถึงแก่นแห่งธรรมยังไม่ถึงเข้าถึงแก่นแห่งสัจจะ เราจึงไม่ สามารถที่จะเข้าไปแก้ไข ต้นเหตุหรือว่า ตัวความทุกข์นั้นได้ เช่นการที่เรากำหนดรู้ว่า ปวดเข่าหนอปวดเข่าหนอ เราขยับปวดเข่ามันก็หายไปความเห็นทุกข์มันก็ไม่เกิดขึ้นกับ จิตใจของเราหรือว่าสติปัญญาของเราเราหิวข้าวหิวหนอหิวหนอหิวหนอ มันก็ไม่สามารถที่จะเห็นทุกข์ได้มันเห็นแต่ความหิว อุปมาเหมือนว่า เราไปหาหมอบอกหมอว่า หมอ ปวดท้อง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  หมอ ที่ไม่มีความชำนาญหรือไม่มีความชาญฉลาด หมอก็ ไม่เข้าไปหาเหตุแห่งความปวดท้องนั้นให้เข้าไปถึงจุดโฟกัสหรือว่าต้นเหตุที่แท้จริง ว่าการที่เราปวดท้องนั้นมันเกิดมาจากโรคตับโรคไตโรคไส้โรค กระเพาะอาหารหรือว่าจะเป็นโรค อะไรก็แล้วแต่ ที่มันอยู่ในท้องเรานะจะเป็นไส้ติ่งหรือจะเป็นประจำเดือนหรือจะเป็นกรดไหลย้อนหรือจะเป็น โรคที่ เกี่ยวกับภายในของเรา เราก็ไม่สามารถ ที่จะเข้าไป รักษาตรงนั้นได้หมอก็จ่ายยามั่วพอจ่ายยามั่วปุ๊บมันก็ไม่หาย และมันก็ตายไปในที่สุดแต่ถ้าไปเจอหมอที่ฉลาดเนี่ย เขาก็จะเข้าไปหา จุดโฟกัสหรือว่าต้นเหตุที่แท้จริงของอาการปวดท้องแล้วเข้าไปแก้ไข อาการนั้นได้อย่างแท้จริงเช่นถ้าเขาเอ็กซเรย์ออกมาแล้วว่าเราเป็นโรคกระเพาะอาหาร เขาก็จะไปรักษาโรคกระเพาะอาหารให้ยาแอนตาซินหรือว่า ให้เราลดอาหารเผ็ดอาหารเปรี้ยวอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าให้เรากินอาหารตรงเวลาสักหน่อย นะให้ยานู้นยานี้มากินอย่างนี้มันก็จะหายได้ ถ้า เรารักษาตรงประเด็นเราก็จะหายจากโรคนั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราจะรักษาโรคทุกข์ให้หมดไปจากตัวเราอย่างสิ้นเชิง เราจะต้องเข้าไป โฟกัสให้เห็นว่า ตัวเราเองนั้นมีทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรบ้างก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว นะเราก็เข้าไปพิจารณาดูว่า อ๋อทุกข์กายเป็นอย่างนี้นะทุกข์ใจเป็นอย่างนี้นะเช่น ทุกข์ใจวิตกกังวลมากไปกลัวจะติดโควิดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวไม่มีจะกินกลัวอย่างนั้นอย่างนี้ นะเครียดสิ จะเป็นบ้าจะเป็นโรคประสาทนอนไม่หลับกินไม่ได้งานทำไม่ได้สติปัญญาก็ไม่เกิดนะแต่บางคนก็ติดโรคแล้วทางกายก็ ไปเครียดอีกก็เป็นทั้งโรคกายทั้งโรคใจไปด้วยกันดังนี้ มันก็จะทำให้เรามีทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ต่างๆนานาที่ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงมานั้น เราท่านทั้งหลายล้วนหลีกหนีไปไม่พ้นอยู่แล้ว หรือจะมีใครค้านว่าข้าพเจ้าไม่เคยมีทุกข์เลย แต่ก็เกิดมาไม่เคยเลยที่พระพุทธเจ้าได้สอนมานะไม่เคยเลยไม่เคยแก่ไม่เคยเจ็บไม่เคย นะมีความตายความพลัดพรากเกิดขึ้น นะหรือว่าไม่เคยผิดหวังเรื่องอะไรเลยดังนี้ นะซึ่ง ทุกคนต้องเจออยู่แล้วแต่พอทุกคนมีความทุกข์แล้วทุกคนไม่กำหนดรู้ทุกข์ ทุกข์อันนั้นมันผ่านเลยไปโดยที่เรา ไม่ได้กำหนดรู้เราจะไม่รู้แจ้งไม่เห็นจริงและเราจะไม่เข้าไปหาสาเหตุแห่งการแก้ไขได้อย่างถูกต้อง ที่เรียกว่าสมุทัยนั่นเอง นะคือเข้าไปหาเหตุแห่งทุกข์ เข้าไปโฟกัสเหตุที่มันทำให้เราเกิดทุกข์ได้ ดังนั้นมันจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกองทุกข์อยู่ตลอดอันเป็นเวลายาวนานนั่นเอง ทีนี้ เรามาดู พระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสอนเอาไว้ในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เรื่องของความทุกข์ อีก ข้อหนึ่งอีกหลักหนึ่งซึ่งธรรมจักร ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้นี้ ก็จะกล่าวถึงเรื่องอริยสัจสี่ซึ่งจะมีเรื่องของทุกข์ด้วย นะธรรมจักรก็เป็นพระธรรมเทศนาการแรก ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ให้กับพระปัญจวัคคีย์พระอาจารย์ก็จะเอาเรื่องทุกข์ มาแสดงให้ท่านทั้งหลายให้สอดคล้องกับพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน ดังต่อไปนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แหละ เป็นความทุกข์อย่างแท้จริงคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์โทมนัสความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความประสบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ทั้งหลายก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งหลายก็เป็นทุกข์ปรารถนาอยู่ย่อมไม่ได้แม้อันใดอันนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่อแล้วอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ นี่คือพุทธโอวาทที่ตรงกัน โดยนัยยะเดียวกัน ระหว่างพระธรรมเทศนาการแรก กับพระธรรมเทศนาที่แสดงไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ห่างกันเป็นเวลาถึงสี่สิบห้าปีก็ยังเป็นสัจธรรมที่ ที่ตรงกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้านะ ได้ ทรงแสดง เอาไว้ให้รู้ว่า ความทุกข์นี้แหละ คือสิ่งที่ เราจะต้องกำหนดรู้ นะการกำหนดรู้ ก็ กำหนดรู้อย่างที่ได้ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วเช่นนะปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอ นะสามครั้งแล้วเราก็ไปเจริญอานาปานสติต่อ เมื่อ เรา ปวดหลังเราก็ไปกำหนดรู้ว่าปวดหลังหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนออย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เรากำหนดรู้เอาไว้ เมื่อเรากำหนดรู้ให้เห็นทุกข์แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นทุกข์นะเมื่อเราเห็นทุกข์เนี่ยอยู่บ่อยๆทุกคืนวันเห็นทุกข์อยู่เนืองๆเห็นทุกข์อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าทั้งภายในและภายนอกนะตั้งแต่ตื่นยันหลับมันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะเกิดนิพพิทาญาณขึ้น นิพพิทาญาณก็คือความเบื่อหน่าย ในความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกองสังขาร มันจะเกิดรู้สึกความรู้สึกเบื่อหน่ายเกิดขึ้น อยากที่จะออกจากกองทุกข์ เมื่อ จิตมันอยากจะออกจากกองทุกข์ มันก็จะไปแสวงหา ทางดับทุกข์ต่อไป นะด้วยการที่มันต้องการที่จะออกจากทุกข์มันก็จะไปศึกษากับครูบาอาจารย์จากตำรับตำราจากอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรต่างๆที่สามารถจะค้นหาได้ ว่าทุกข์นั้นมันมาจากสาเหตุอะไรแน่ นะ เช่นพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในเรื่องของ นะสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ ก็จะได้ไปกล่าวในภายหลังสืบต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็จะแสดงในหัวข้อเรื่องของ ทุกข์ที่เราทั้งหลายต้องประสบขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วย สิ่งนี้เป็นเบื้องต้นของอริยสัจสี่ถ้าท่านทั้งหลายผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ ไม่ได้กำหนดรู้ให้เห็นทุกข์แล้ว ท่านจะก้าวต่อไป ในขั้นต่อไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ขั้นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ขอเน้นว่าการกำหนดรู้ทุกข์อย่ากำหนดรู้เพียงว่าปวดหนอ ปวดหนอปวดหนอปวดหนอหรือว่า เมื่อยหนอเมื่อยหนอเมื่อยหนอ อย่ากำหนดเพียงเท่านี้ท่านจะไม่เห็นทุกข์ ท่านจะกำหนด ต้องกำหนดว่า ปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอเพียงสามครั้งเท่านั้นแหละแล้วเราก็ขยับสักนิดหนึ่งเมื่อเราขยับ ความทุกข์มันจะคลายไปแต่สิ่งที่เราได้มาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความเป็นจริงแห่งสังขารนั่นก็คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอย่างจริงแท้ดังนี้เป็นต้น พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาจงรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่ง ให้เราท่านทั้งหลายบริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่มีความทุกข์เป็นต้น ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ